อ้า อันน้องคิมตกใจช้างว่ะ <laughs> ผมกลัวช้างแล้วอ่ะ เออ น้องคิมดูนี่ดูนี่ <laughs> ไม่ คิมคิม คิม คิมนี่ไม่กลัวหรอกนี่คิมนี่จับดูสิ จับดูสินี่ เห็นไหม
ไอเราก็กลัวนะอ้าวหนันมา
โอ้
ทุกตัวนะพี่ เลี้ยงช้างเลยนะคะสี่สิบบาทเลยค่ะ
เราก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยเวลามาให้อย่างนี้เนาะ
แม่ก็กลัวหลานบอนช้างเลยค่ะ
เอาให้เขา อิ่มไหมเนี่ยผม
กินทางไหนวะ
อาบา โอ้ยมันดึงเลยอะ <laughs> ตื่นเต้น โอ้หนูเขาทานุหนานทานุเขาอยากกิน เขาไม่ให้กินหรอ
ทำไมอะเขาบอกว่าอย่าเพิ่ง
อ๋อทานุเขาทานุเขาจะไอ้นั่น
เหลือแต่ลูกให้